พี่หมีสวัสดีครับ ก่อนรับชมวิดีโอ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ หลงสวินช่วยฉันด้วยนะนายจะให้เขาว่าฆ่าฉันไม่ได้นะ เอาสิถ้ายังไม่ลงมือฉันจะลงมือเอง <laughs> แกถึงก็ดูออกเลยว่าเธอเป็นของปลอมเลยเหรอ เอาผู้หญิงแบบนี้มาแอบอ้างฉันเป็นการดูถูกหมู่จินจริงๆต่อให้แกไม่ฆ่าของปลอมนั้นฉันก็จะไม่ปล่อยเธอไปหรอก ยังไงซะหมู่จินตัวจริงก็อยู่ในมือของฉันอยากจะปกป้องเธอนายก็ต้องฆ่าตัวตาย งั้นก็มาลองดูใครจะลงมือเร็วกว่ากัน ไม่มีประโยชน์หรอกคนของฉันน่ะดักซุ่มอยู่ที่นี่หลายคนแกยังคิดว่าจะถอยหลังไปได้อีกหรอ ออกมามาหาหลงสวินเดี๋ยวนี้ ไปไหนกันหมด ในเมื่อกล้ามาแน่นอนว่าก็ต้องเตรียมตัว คนของนายถูกคนของฉันน่ะจัดการหมดแล้ว ต่อให้แกเป็นพ่อของฉันฉันจะไม่มีทางปล่อยแกไป เดี๋ยวก่อนหลงสวินนายต้องคิดให้ดีๆนะ แต่ว่า ฉันไม่ลงมือฆ่าแกเองหรอกแกปิดชีพด้วยมือของแกเองเถอะ แกบังคับให้ฉันตายบริษัทตระกูลสงก็ต้องตกเป็นของแก เรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงฉันรับปากไม่นานบริษัทสงจะต้องหายไปจากโลกนี้ <laughs> ไปตายซะเถอะไอเด็กเวร กรัก นี่แกเล่นตลกกับฉันเหรอปืนนี้ไม่มีลูกฆ่าฉันเถอะจากนั้นก็รอคำคอรหาจากคนอื่นว่าแกมันลูกอกตัญญูไปตลอดชีวิต หวังใจเธอสามีของฉันน่ะจะไม่ฆ่าแกเพราะเขากลัวมือเขาสกปรก แต่ฉันไม่กลัวและฉันจะทำให้แกตายอย่างทรมาน แกทำไมแกถึงอยู่ที่นี่ สามีของฉันอยู่นี่ทำไมฉันจะอยู่ไม่ได้ล่ะแกคิดว่าแค่เชือกเส้นเดียวจะมาฉันได้นั่นหรอ ให้นายเป็นห่วงอีกแล้วฉันกลับมาแล้วกลับมาก็ดีแล้ว นายหญิงน้อยคุณชายพวกเรารีบหนีไปจากที่นี่เถอะพวกเราเพิ่งตรวจเจอคนของแก๊งมังกรฟ้ากำลังจะมาที่นี่ เอาสองคนนั้นไปด้วยเร็วเข้าครับคุณชาย หลงสวินลูกเร็วฉันขอสาปแช่งแกอย่าได้ตายดี ปัง แกแกกล้ายิงฉันเหรอ หุบปากถ้ายังกล้าด่าสามีฉันอีกกระสุนนั้นต่อไปจะฝังในสมองของแก หลงสวินแกหาเมียได้ดีมากแม้แต่พ่อสามีก็จะคิดฆ่า มูมูเป็นเมียที่ดีของฉันแน่นอนมูมูลงมือกับแกถือว่าเขาให้เกียรติแก เฮลิคอปเตอร์แกมังกรฟ้ามาแล้วพวกเขามาเร็วจริงๆรีบหนีเถอะถ้าช้ากว่านี้คงจะไม่ทัน <laughs> พวกแกต้องตายแน่ หลงสวินลงนรกไปกับฉันเถอะ ไม่มีที่ให้หลบแล้วพวกเรารีบหนีลงทะเลก่อน ปุ๊บ ฟุมฟุม ฟุม อย่าให้รอดไปได้ต้องหาพวกมันให้เจอ รีบหาเร็วเข้า คนของแก๊งมังกรฟ้าต้องหาพวกเราต่อไปแน่พวกเราต้องถูกหาจนเจอในไม่ช้าแน่นอน ฉันจะไปล่อพวกมันเองพวกนายรีบหาโอกาสหนีไป คุณชายไปไม่ได้นะครับอาจจะแพ้ได้นะครับ พวกนายถอดเสื้อผ้าตัวนอกแล้วโยนลงไปในทะเลทำตามที่มูมูบอก ดูนั่นพวกมันยังอยู่นั่นรีบยิงกระหน่ำเลย ปัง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  <laughs> พวกมันไม่ขยับเลยสักนิดดูท่าคงจะตายหมดแล้วไปกันเถอะกลับไปรายงานผล แก๊งมังกรฟ้ากำลังจะไปกันหมดแล้วดีจังเลยนะ มูมูเธอเป็นอะไรเธออ่อนแอขนาดนี้ต้องเป็นเพราะว่าน้ำทะเลเย็นเกินไปแน่ฉันไม่เป็นไร มูมูใจแข็งไว้นะเดี๋ยวกำลังเสริมก็มาแล้วฉันจะไม่ให้เธอเป็นอะไรแน่นอน <laughs> เมียหลงสวินน่ะต้องตายทั้งกลมแน่ เห็นแกทรมานแบบเนี้ยฉันคงตายตาหลับแล้วล่ะ หุบปาก ที่พวกเราต้องแช่แข็งอยู่ที่นี่ก็เพราะแกกองทหารพันเงาสั่งสอนให้แกนี่สะสม พวกแกกล้าทำร้ายฉันแบบนี้เลยเหรอ หลงสวิน ถ้ากล้าก็ฆ่าฉันเลยสิ ฉันเปลี่ยนใจละ ฉันจะไม่ฆ่าแกง่ายๆ ฉันจะให้แกตายทั้งเป็น หมูหมู แข็งใจไว้นะ กำลังเสริมของเรามาถึงแล้ว ในเฮลิคอปเตอร์อุ่นขนาดนี้มูมูดีขึ้นบ้างไหม ฉันรู้สึกแปลกๆ ฉันเจ็บท้องมาก มูมูเป็นอะไร พวกเราจะไปไหนไม่ได้ ต้องไปโรงพยาบาลด่วน อ๋ออ๋ออ๋อ ฉันใกล้จะคลอดแล้วล่ะ ไอ้โห หลานสะใภ้ของฉันล่ะ คุณปู่คุณย่า พวกท่านเดินช้าๆหน่อยสิครับ ไอ้หลานบ้า นี่แกดูแลเมียยังไง ถ้าหลานสะใภ้ของฉันเป็นอะไรไป ฉันจะตีเข่านายให้ขาดเลย เอาล่ะ คุณก็อย่าพูดมากไปเลย หลงสวินน่ะมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ เรื่องนี้ผมจะจัดการเอง พวกท่านไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวนะครับ เอ้ย ปู่เข้าใจ ต้องเป็นไอ้ลูกทรพีคนนั้นแน่ เอาล่ะ ให้หลานจัดการแล้วกัน ตอนนี้ปู่หวังว่าหลานสะใภ้จะไม่เป็นอะไร ใครเป็นญาติของคนไข้คะ ผมครับ ภรรยาของผมเป็นยังไงบ้างครับ คนไข้ถูกความเย็นจากน้ำทะเลทำให้เด็กในครรภ์ผิดปกติ พวกเราต้องทำคลอดให้เธอโดยเร็วที่สุด โชคดีที่ร่างกายของเธอแข็งแรงมาก จึงคลอดได้อย่างราบรื่นค่ะ แล้วก็ยังเป็นลูกแฝดด้วยนะคะ เหอ น่าเกลียดจัง คุณชายทรงคะ ทารกที่หน้าตาแบบนี้ พวกเราถือว่าเป็นเด็กที่น่ารักนะคะ ผมไม่ชอบอ่ะ ผมจะไปดูเมียผม หลานไม่ชอบแต่พวกเราชอบ ไอ้ยา เด็กๆน่ารักน่าชังจัง <laughs> ทางเนี้ยเป็นพี่ชาย ทางนั้นเป็นน้องสาว เขายิ้มแล้วยิ้มน่ารักจัง โตมาต้องมีหลายคนหลงใหลเขาแน่ คงไม่เย็นชาเหมือนพ่อเขาหรอก ส่วนหนูคนนี้ก็น่ารักเหมือนกันจ้า ดูสิเพิ่งคลอดออกมา ก็รู้จักกรอกตาซะแล้ว โตมาต้องเป็นองค์หญิงน้อย น่ารักแน่นอน <laughs> อ๋อ อ๋อ หมูหมู ลูกๆร่า อยู่ห้องข้างๆ คุณปู่คุณย่ากำลังหยอกล้อ พวกเขาไม่อยู่ แต่ลูกๆของเราว่า น่าเกลียดมาก เอ๊ะ น่าเกลียดจริงหรอ อืม น่าเกลียดมาก แต่ว่ากันว่าอีกไม่กี่วันก็คงน่ารัก อ๋อ พวกเราไม่เข้าใจเรื่องเด็กทารกเลยสินะ งั้นฉันน่ะไปดูพวกเขาได้ไหม ไม่ได้ หมอบอกเราว่าเธอต้องพักผ่อนให้เยอะๆ งั้นนายไม่ไปดูลูกหรอ นอนลง พวกเขาอ่ะมีอะไรให้น่าดู ให้ฉันน่ะดูเธอก็พอแล้ว เมียจ๋า ลำบากเธอแล้วนะ เฮ้ เดี๋ยวก่อน หรอ นายตั้งชื่อลูกยัง ชื่อจริงยังไม่มี ส่วนชื่อเล่น ก็ตามสัญญาเดิมของเรา พวกเขาชื่อ ทรงเสี่ยวไต และทรงเสี่ยวหมิง